สวัสดีเช้าวันที่หนึ่ง เดือนสิบ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วัดวูจงซา วัดวาวูจงซา ยงอินซี ประเทศเกาหลีใต้ ขอพระองค์ประทานพรประทานโชคประทานลาภ ทรัพย์สินเงินทอง สาธุ สาธุ